สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะเอกกี้ซียูกลับมาพบมาเจอแล้ว FC เนาะระหว่างนี้เราก็นะพุ่มพวงมาแล
พวงพว้งแซ่บเอาฮอทดอก
วมาแล้วพุ่มพวง
ฮอทดอก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมผมสั่งฮอทดอกไว้ FC หิวข้าวมากเลย
ฮอทดอกผมก็เอาสัก
จัดไป
เท่าไหร่วะ
อันละห้าบาทผมกินไปแล้วอันหนึ่งนี่
ยี่สิบ
เอายี่สิบบาท
จ้า
อือฮึ
แล้วก็เอาไก่ที่เล่นก่อน
โอ้มีของหวานผมเนาะ
จะบาทนี่ไก่นี่
ของหวานกะ
ไก่ไม้ละสิบสิบ
ยังว่ากัน
สิบเอ็ด
กินฮอทดอกกี่บ่หาม
บอ
เอาบ่บ่บ่
อืมถามผมไหมนะ
หึ
เออ
กินอยู่บ่หาม
มาอายบอยกู
หำแหล่บ่เอาบ่ให้เอา FC ขอเพิ่มกำลังด้วยฮอทดอกก่อนนะครับ
มันต้อง
หึ
กระดาษ FC นะ
กระดาษหรือเปล่า
จะบาท
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท
อืม
ไหมเอาครับเอา
แจกฮอทดอกอ่ะ
มีไปพันแล้วมี
เป็นไร เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
มาแต่โรงเรียนคักกันเลอะนอน
ใส่คอยไปเลย
กำลังตื้นเลยเหรอ
ดูดีนะอ่าครับผมโอ้เอาให้พี่นะกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยลุยต่อ
อือหือหิว FC
ครับผม
กองทัพต้องเดิน
เอาไว้เออครับต้องเดินต้องเดินเดินด้วยล้อ
หิวหิว
เออเอาเอาเอาพลังก่อน
อืม อืม อืมเอาเดี๋ยวเข้าไป พักผ่อนกันก่อน FC
ในลูกชิ้น
เอ้าไม่ใส่น้ำหวานมันบอก
หืมอ่ะมีเบอร์เกอร์ด้วยบ่
เนี่ยข้างล่างอ่ะ
นี่ดิ
ฮะ
ไม่เห็นบอก
บ่เห็นครับ
อืม
โอ้เอา
อืมเหมือนนี่นะเส้นไว้เส้นไว้ได้บ่
ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ของซื้อของขาย
บอกบอกว่ามีมีอีกพัน
ไม่ไปเอาเงิน
ขอมีช้อนหรอก
อีกอันเนี้ยมาทำอะไร
กินที่โตนะ
ใส่น้ำจิ้มไหม
กินมาโตปลาโตไหนใส่
หืม
อีกอันเนี้ย
น้ำจิ้มดิราดดิ
อีอีเนี่ยเหรอ
เด็กใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่
โอเคเอาดอก
ต่อบ้านเพิ่ม
ให้ทาย
ต่อบ้านเพิ่ม
อืม
พี่เบาบอกน้องหน่อยว่าอีเนี่ยมาทำอะไร
ฮะ
นี่กองนี่เนี่ย
บอก
ไม่บอก
อืม
ไม่บอก
บอกกู
บอกก็รู้ อืม เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวจะบอกถึงเวลาเขาก็รู้
อือหือ
บอกเลย ผมจะได้รู้
หึ
อะไรนะผู้สาว ไม่ผมว่าผู้สาวเนี่ย
เขาเรา เหรอ
อืม
เอ็ดมีเอ็ดคนเดียว
อืมเรียบดี
เขาดอกเขาจะไม่อร่อยวะ
เรียบร้อย
มีเด็กไม่มีมีแต่เบือนะมีแต่
ก็งั้นเก็บเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ
ทิ้งขยะก่อนอืมอืม
ไม่รู้หรอกคืออะไร
เชื่อ
เป็นยัง อืม ขอบคุณครับ นี่คือจากอภินันทนาการจากพี่บ่าว
มันไม่ถูกปาก
อืม
อะ
มันถูกอะไรอ่ะ
เตเบ็ดเนาะ
ถูกหูจมูก
เมียงรถ
<laughs> อืมแสบคือเก่า ไปไปไป
ไปไปนะ
ขอบคุณครับ
เออจะตะตรงเข้าไป
ครับ นั่งกินแล้วก็มองงานไปด้วย รู้สึกฟินจังเลย
ฮะ
ฝีมือดีจริงเลยพวกเราเนี่ย
ว่า
ฝีมือดีจัง
อืม
เก็บขยะมากินขยะกับพี่น้อง อืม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 โอเคนะฮะ เดี๋ยว ไหนเอ้ยถังขยะอะใส่ถังขยะ โอเคนะฮะ FC คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ